สวัสดีครับ วิเคราะห์หวยหุ้นรายวัน วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ หวยหุ้นกันอีกนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอ ล็อกอินก่อนนะครับ เมื่อวาน เราวิเคราะห์ เปิดเช้าบนไปแล้วนะครับ ก็ผลก็เป็นยังไง ก็ ดูที่คลิปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็เอาแบบ เอาเลขปักหลักนะครับ มาจับคู่กัน วันนี้ก็จะ เข้าอีกเทคนิคนึงแล้วกันนะครับ ก็ถ้าทำซ้ำๆเดี๋ยว ก็จะไม่ได้สอนเทคนิคกันอีกนะครับ วันนี้ก็จะมาเอาแบบ เอาเลขนี้ชนกันขอเป็นล่างแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นล่างนะครับ วันที่ 24 นะครับ ก่อนอื่นผมก็ เปิดโปรแกรม ตัดหวยขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เลขชุด2ตัวนะครับ ก็จะได้มา 100 ชุดนะครับ ผมก็จะเอาสูตรชนกัน แล้วก็เอา ไปใช้นะครับ ถ้าเอา5สูตร มันก็จะได้มา ประมาณนี้นะครับ ผมก็เอา10สูตรแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอา8ลำดับ อ๋อไม่ใช่ เอาเลข เด่นนะครับ 10สูตร แล้วก็จะเอา8ลำดับนะครับ ก็จะมี อะไรบ้างล่ะ 1 8 4 5 7 6 3 0 จำได้หมดไหมเนี่ย จำไม่หมดก็เปิดมาดูอย่างนี้ ก็ เด่นหลัก10นะครับ 1 8 4 7 อันนี้ใช่หลัก10หรือเปล่าครับ อันนี้มันเด่น2ตัว เด่นหลัก10อยู่ตรงนี้มัน1 8เหมือนกันนะครับ1 8 4เหมือนกันเลย1 8 4 5 7 6 3นะครับ อีกตัวหนึ่ง0ผมจะเอาที่64ชุดนะครับ ก็คือเอาหลัก10 8 8หลัก หลักหน่วย8หลักนะครับ ก็ตัดไป อันนี้ก็เป็น ทีนี้ก็มาดู ของเลขหลักหน่วยนะครับ ก็มาชนกันที่10สูตรนะครับ10สูตรแรกนี่นะครับ เอามาชนกันนะครับ ว่ามันได้เลขอะไรออกมาเยอะที่สุด เราก็จะเอาตรงนั้นนะครับ ก็จะเอานี่นะครับ หลัก หลักสิบ อันนี้หลักหน่วยนะครับ แล้วก็ติ๊กตรง เด่นหลักหน่วย ได้มา6 1 9 8 5 4 3 7โอเค ตัดเข้าไปก็จะได้64ชุดนะครับ57บวก7ก็เป็น64ชุดนะครับโอเคนะครับ แล้วตรงเลขเด่น 2ตัว ก็เอา10สูตรนะครับมาชนกัน10สูตรมาชนกันแล้วก็จะเอา6ลำดับแล้วกันนะครับ ก็จะได้ มาถึงเลข9นี้นะครับ18479นะครับ เลขเด่นทุกหลัก อะไรนะครับผมก็จำไม่ นี่เด่น2ตัว ตรงนี้นะครับ6ลำดับนะครับ1 8 4 7 9 5ก็ตัดไปนะครับ ก็จะได้เหลืออยู่ที่58ชุดนะครับ ก็ยังเยอะอยู่ ทีนี้เราก็มาดูเลขดับนะครับ เลขดับหลักสิบ ก็ ผมเอา10สูตรชนกันเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ10สูตร 10สูตรแรกเนี่ยครับมาชนกัน ก็จะได้เอาดับมา2ตัวก็พอนะครับดับ2กับ0นะครับดับหลัก10ก็เลือกที่ดับหลัก10 2กับ0นะครับ ที่มี0อยู่มันก็จะหายไปนะครับ โอเค แล้วก็ ดับหลักหน่วยนะครับเอา10สูตรมาชนกันเหมือนเดิมนะครับ10สูตรเนี่ยมันจะนะครับที่ไม่ผิดเลยนะครับ10สูตรมาชนกันก็จะได้ อันนี้เอามา3ตัวเลยแล้วกันนะครับเพราะมัน นะครับ514นะครับ หลักหน่วยนะครับดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยนะครับได้ เอา ลงมาอีก ชนหรือยังนี่514ดับหลักหน่วย514 514นะครับ โอเคตอนนี้เหลืออยู่29 30 31ชุดนะครับ ก็ ก็ถ้าใครพอใจว่าประมาณนี้ มันน่าจะ work แล้ว น่าจะตัดแบบ เน้นๆแล้วก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ สำหรับเลขล่างเปิดเช้านะครับ แต่ผมจะตัดอีกเหมือนเมื่อวานนะครับเหมือนคลิปที่แล้ว ก็เอาเลข มันเป็นเด่นเปิดเช้านะครับ ก็เอาเลข เปิดเช้านะครับ ของเมื่อวานเป็นยังไง เปิดเช้า 7914ก็มี1นะครับ1มากับ4ก็ถือว่าสูตรเดินดีนะครับ ของวันที่24จะเป็นยังไง5792นะครับ เลขเด่นเปิดเช้า5792นะครับ ผมก็จะมา ตัดนะครับ ลดจำนวนด้วยเลขเด่นทุกหลัก 5792นะครับ5792มันก็จะ เอาที่มีพวกเลขพวกนี้ประกอบอยู่ค้างไว้นะครับพวกที่ไม่มี5792เนี่ยครับ มันก็จะ ลบออกไป ก็จะเหลือน้อยชุดลงนะครับ คือนี้กรณีสำหรับใครที่อยากจะตัดให้มันเหลือน้อยน้อยชุดนะครับ ก็ถ้าสูตรมันเดินถ้าสูตรมันเข้ามันก็ คือตัดมาอย่างนี้มันก็ยัง ก็ถูกนะครับ ตัดเลยนะครับดูซิว่าจะเหลือกี่ชุด ตัดไปแล้วเหลือ19 20ชุดนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นี่นะครับ อ๋อไม่ใช่ เปิดเช้าล่างนะครับ เปิดเช้าล่างของวันที่24 กุมภา คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็มีเลข พวกนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะ ลองซื้อดูก็ เอาเลขตัวพวกนี้ไปซื้อได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำวิธีการ เทคนิคการวิเคราะห์แบบ คือก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเป็นแบบพื้นฐานนะครับ ก็มีการ เลือกสูตรแล้วก็มาจับคู่กันแล้วก็มาลดจำนวนด้วยเลขเด่นเลขดับ นะครับ ก็ขอ แนะนำไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม